Cognitive function test.
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในแลบของอาราสกะนะครับ ซึ่งแลบนี้นะครับผมอยู่นอกโลกครับ อยู่บนยานอวกาศนะครับผม แต่ตอนนี้คือเป็นคนทดลองจิตของผมครับคนหนึ่งโอเค ตอนนี้ผมต้องทำตามขั้นตอนของเขาอยู่นะครับเขาบังคับให้ทำอะไรผมต้องทำตามไปเรื่อยๆครับ ชีวิตตอนนี้วนลูปมากครับ นอนตื่นมาทดสอบ แล้วก็นอนแล้วก็ตื่นมาทดสอบนะครับ หลังจากที่ผมเอาไบโอชิปนั้นออกจากหัวสมองผมไปได้นะครับ โดยการช่วยเหลือของไอ้ตัวฮิวแมนนะครับผม อ่ะไปกัน ไปดิเพื่อน ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาความตึงเครียดระหว่างอาราสกะคอร์ปอเรชั่นและมิลิเทคได้ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผู้เชี่ยวชาญและนักวิเคราะห์หลายคนเตือนว่าอาจจะลุกลามจนกลายเป็นความขัดแย้งโดยใช้อาวุธ ความตึงเครียดนี้ในทวีปความรุนแรงมากขึ้น เมื่อโยนิบุรุอาราสกะ ขึ้นเป็น ซี อี โอ หลังจากการตายของบิดา และกล่าวหาว่ามิลิเทคเป็นฆาตกรรมบิดา แต่อย่างไรก็ตามในการเปลี่ยนแปลงนี้ที่ไม่คาดคิดนี้ เป็นการกลับมาของซาบุโรอาราสกะ ดูเหมือนว่า ความมั่นคง ความช่วยเหลือ เสริมความแข็งแกร่ง นั่นคือหลักปรัชญาของเรา ยูนิบุรุ ลูกชายของผม ลืมปรัชญาข้อนี้ เขารีบเปลี่ยนแปลงมากเกินไป ผมได้ย้ำเตือนเขากับมิตรและศัตรู กับสัจธรรมข้อหนึ่ง ซึ่ง perfect จนไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอีก ขอบคุณครับ ซาบุโร อาราสกะ และโรซาลิส ไมเอส ประธานาธิบดีของ ยู เอส ได้ตกลงกันและพบปะวางหารากฐาน ขั้นตอนแรกเราต้องประนีประนอมเพื่อให้เกิดขึ้นในวันนี้ เมื่อ ซี อี โอ ของอาราสกะ สั่งให้ยานเกราะ สิบห้า ลำ
Hey,
เอาอีกแล้วมาเลยครับผม
this
คนทดสอบของเราครับ
this test's gonna go on much longer.
จะทำไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
We need very precise data.
คุณต้องเข้าสู่ความแม่นยำมากค่ะ
Can't stand this anymore.
ผมทนไม่ไหวแล้ว
Cognitive function test.
ทดสอบความคิด ความคิดยังไง เอาลูกบิดมาให้เล่นอีกแล้ว
Solve the cube.
แก้ไขปริศนาลูกบาศก์นี้ แก้ไขไป วนลูปไปแล้วครับ ทดสอบอีกแล้ว นอน ตื่นขึ้นมา
Please sit up.
ทดสอบอีกแล้ว
Respond to the key words.
<laughs> กรุณาตอบคำถามที่
No thinking, just the first word that comes to mind.
สำคัญโดยไม่ต้องคิด นะคะ พูดแค่คำพูดที่เข้าหัวมาเท่านั้น
Loyalty.
ความภักดี
No.
ไม่ ผมอยากคุยกับ
Want to talk to Hanako Arasaka.
ฮานาโกะอาราสกะ วิ่งหมุนลู่วิ่งเลยครับ
Please respond to each term with the first thing that comes to mind.
กรุณาตอบ กลับ คำต่อไปนี้ด้วยสิ่ง แรกที่เข้ามาในหัว
Quick as I can, no thinking, right?
เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้มนุษยธรรม
Humanity.
ตอบเลยดีเมื่อ ทดสอบแล้ว
No idea.
ไม่รู้ เหมือนเดิมครับ ทดสอบเป็นวนลูปวนลูปเลยทีเดียว
Please step onto the treadmill.
ว้ายไม่วิ่งไป
No.
วิ่งอะไรนักหนาเนี่ย มาอีกแล้ว
As quickly as you can, without thinking about it.
ให้เร็ว ที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยไม่ต้องคิด
V.
วี
Hanako Arasaka.
ฮานาโกะอาราสกะ
Want to talk to her now.
ผมต้องการคุยกับฮานาโกะ
Cognitive function test.
ทดสอบความคิด รับไป
Solve the cube.
โถ่เอ้ย
Fuck, no, enough.
ไม่ทำเลยเว้ย
I've had it. Fucking hate this place.
ผมโคตรเกลียดที่นี่เลย ยืนขึ้น ไปแล้วครับ หมอไปแล้วฮะ ระบายลมหน่อยวะ เออเออเออโถ่เอ้ยไอ้เครื่องอะไรวะเนี่ย
Fuck you all!
เครื่องดับเพลิงโยนไป ตายหายหมด นี่อะไร ตรงไหนอีก คอมพิวเตอร์ใครวะ เก้าอี้มึงเอาไปดิ เกะกะ อื้อถาดของกับคงกับข้าว ทิ้งให้หมด ถาดใส่ข้าว <laughs> ตรงไหนอีก เก้าอี้ ตรงนี้ทุบ ยกทุบเลยครับ
Enough! I'm done!
เออแล้วภาพก็มืดไปครับ
Good morning. Please get up.
อรุณสวัสดิ์ลุกขึ้นด้วยเอ้ยนี่เช้าแล้วเหรอ
Is it actually morning?
The sun rose over Night City exactly two hours ago.
พระอาทิตย์ เพิ่งขึ้นในไนท์ ซิตี้เมื่อสองชั่วโมงก่อน
Someone really ought to clean this mess up.
สงสัยมีคนต้องทำความสะอาดแล้ว แหละ เออก็จริง
What do you want?
นายต้องการอะไร
They asked me to speak to you.
พวกนั้นขอให้ฉันมาพูดกับนาย
Fine.
ก็ได้ แล้วนาย มีอะไรมาจะบอกฉันล่ะ
What do you have to tell me?
I fear I'm the bearer of bad news.
ฉันเกรงว่า ฉันจะต้อง บอกข่าวร้ายให้นายฟังอ่ะ
Listen to me.
ฟังดีนะ
The procedure was a success.
การผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดี
We removed the biochip.
เรานำไบโอชิปออกมาได้
But the damage it wrought proved enormous.
แต่ความ เสี่ยงที่สร้างขึ้นนั้นมันรุนแรงมาก ในระดับยีน
At the genetic level,
ของ ดี เอ็นเอ ถูกเปลี่ยนแปลง
altered D N A.
แบบที่พบได้ในผู้ ป่วยจากรังสี
The kind you would find in those suffering from radiation sickness. And sadly,
และโชคร้ายมันรุนแรง ถึงตาย
it's lethal.
So you're telling me
จะบอกว่าฉันกำลังตายสินะ
I'm gonna die?
All the options have yet to be exhausted.
ทางเลือกของเรายังไม่ หมด อ่ะมันถืออะไรมาวะ
What other options are there?
มีทางเลือกอะไรอีกล่ะ ฉันเข้าผ่าตัดไปแล้วครั้งหนึ่งนี่
Already gone under the knife once.
Arasaka Corporation has the capability to cheat death.
บริษัทอาราส กะมีความสามารถ ด้านความโกง ความตาย และสิ่งที่ฉัน
All we require from you is a dose of trust.
ต้องการคือความไว้ใจจากนาย
Trusted you once already.
ฉัน เคยไว้ใจพวกนายไปแล้วครั้ง
Fat lot of good that did me.
หนึ่ง ซึ่งก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
You may join our pilot program.
นายอาจจะได้จากการเข้าร่วม โครงการทดสอบของเราผนึก
Secure your soul.
วิญญาณ
I fear your body is no longer of any use.
ผมเกรงว่า ร่างกายของนายจะไม่มีประโยชน์อีกแล้ว
You must abandon it.
นายต้องสละมันทิ้งซะ
We will create an engram of your mind
เราจะสร้าง ระบบ จำลองของนายและเก็บ
and store it in Mikoshi.
ไว้ในปิโคชิ
Store it?
เก็บไว้เหรอ
Why can't I just get a new body?
แล้วทำไมถึง ไม่ได้ร่างกายใหม่แทนล่ะ
We have yet to solve the compatibility issue.
เรายังไม่พบวิธีทางแก้ไขปัญหา
Doesn't sound like you had much of a problem with Saburo Arasaka.
แต่เหมือนว่าปัญหานี้จะ เกิดขึ้นกับซาบุโร่อาราสกะนะ
You have no offspring,
เพราะนายไม่มีลูกชายไง
nor do you have an entire clinic focused solely on your care.
นายไม่มีทั้ง โรงพยาบาลที่ทุ่มเท ดูแลนายแค่คนเดียวด้วย
So let's say I agree.
ฉันไม่ยอมตกลง
Land in Arasaka's soul prison.
อยู่ใน คุกขังวิญญาณของอาราสกะหรอกนะ
Put myself at their mercy.
ฉันจำเป็นต้องถาม เรื่องสัญญา
Do I even need to ask about the catch?
ไหม
All is set forth in a contract, guaranteed therein.
ทุกอย่าง จะระบุไว้ในสัญญา
You must merely sign it.
ฉัน ขอการันตีเลยว่านาย จำเป็นต้องสัญญา
If you wish to live,
ต้องเซ็นสัญญานี้
that
ถ้าหากต้องการมีชีวิตต่อ อ๋อ ก็คือ
Now, since a digitized psyche is not legally an individual,
มีชีวิตต่อก็ จริงครับแต่ว่าวิญญาณไม่ได้อยู่กับตัวครับ
the contract entails relinquishing your rights.
มันจะเอาวิญญาณคนอื่นเข้ามาแทนที่ครับ
A temporary measure, naturally.
เข้ามาสิง ร่างเราครับ
No,
ไม่ ฉันไม่ยอมเรื่องข้อตกลงสิทธิ
not about to become the property of Arasaka Corp.
นี้ ในการครอบครองของราสกะ
Current participants of the program are all well-known,
ผู้เข้า ร่วมโครงการปัจจุบัน ของเรายังที่มีชื่อเสียงและมีอิทธิพลมาก
influential people. We have yet to receive any complaints.
ก็ยังไม่เรียกร้องใดๆในเรื่องนี้เลยอ่ะจะเรียกร้องได้ไง ครับ
And if I refuse?
<laughs> วิญญาณมัน
Your belongings are packed.
ถูกเก็บเอาไว้ แล้วครับเป็นคนละคนไปแล้ว
A shuttle will take you back to Earth, and you will be dead before winter.
โอเค จะส่งกระสวยกลับไปที่โลก
It's no easy decision, I know.
ฉันรู้ดีว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ ยาก
You should think it through carefully.
นะคิดให้ ดี เออไม่เซ็นเว้ย
Made my decision.
ฉันตัดสิน ใจแล้วฉันจะกลับโลก
I'm going back to Earth.
กลับไปที่บ้าน
Going home.
You will die there.
นายจะ ตายที่นั่น
Goodbye, Anders.
ลาก่อนแฮนเด อร์
Your offer was shit.
ข้อเสนอของนายมันห่วยแตกแต่ระหว่างที่
But in making it,
เสนอ
you gave me something better.
นายก็ทำสิ่งที่ดีกว่า
What are you talking about?
กับฉัน นายพูดเรื่องอะไร
Before,
ก่อนหน้านี้ความ ตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
death was inevitable.
นั่นคือความเป็นจริงในชีวิตห่วยๆของฉัน
A fact of my shit life. You let me choose it.
นายให้ฉันเลือก ฉันก็เลือกแล้ว
Accept it on my terms.
ตามใจฉันแล้วเนี่ย อ่าก่อนหน้านี้ความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อ๋อ สามครับ ไป ลุกขึ้นครับผม โอเคครับ หยิบกระเป๋า ตรงไหนเหรอ กระเป๋าก็เป็นยี่ห้ออาราสกะเลยเหรอ กลับไปที่โลกกันครับ What your name? เฮ้ย
Nothing
ความสวยงามไม่เคยจางหายไป
will never fade away. I see your eyes, I know you see me.
มองตา ฉันฉันรู้ว่าเธอก็เห็นฉัน
You're like a ghost how you're everywhere.
เธอก็เหมือนผี เพราะทุกที่มีแต่เธอ ว้าว ด้านนอกนี้ครับผม มีแต่ดวงดาวทั้งนั้นเลย ไปกันครับ กลับโลกกัน เอ้ย ทำไมอ้าปากอย่างนั้นล่ะ วี ทำไมนาย <laughs> ทำไมนายอ้าปากอย่างนั้นเนี่ย หลอนว่ะ โอ้โห บั๊ก <laughs> บั๊ก บั๊กกามค้างครับ มันมีด้วยเหรอ อื้อหือ โลกมนุษย์ครับ ว้าว อืม
Hey, V, how's the Earth looking from way up there?
วิกเตอร์ เฮวี วิวบน โลก
She as pretty as they say?
จากบนนั้นเป็นยังไงบ้างนะ
Or is that just another lie?
สวยอย่างที่เขาว่าไหม
Listen, don't forget, your implants were made for Earth gravity.
ฟังนะ อย่าลืมนะว่าอวัยวะนายนั้น
Could start acting up in orbit.
มี สำหรับแรงโน้มถ่วงของโลกนี้
What I'm trying to say is don't ignore any error warnings, okay?
ฉันจะบอกว่า ถ้ามีคำเตือนของพวกอุปกรณ์นั้น
And when you're back,
แล้วก็ถ้ากลับมาที่นี่
I mean, if you come back,
ถ้านายกลับมา นายต้องไปตรวจ สอบทั้งหมดเลยอาจจะลด
I'll do a full checkup.
ราคาให้ด้วยนะ
Maybe I'll give you a little discount.
อย่าบอกนะครับว่านี่ คือ
Take care, V.
จบเนื้อเรื่องหลักแล้วครับ แน่ๆครับผม จูดี้ครับผม
Um,
อืม วี
hey, V. I was just wondering how you've been.
ฉันแค่ สงสัยว่านายเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ยิน ข่าว จากนายเลยมาสักพักแล้ว
Haven't heard from you in a while.
ยังดูดีใช่ไหม
Still living large in Night City?
ในซิ เมืองไนท์ซิตี้อ่ะ
I don't know.
ไม่รู้สิ ตอนนี้ฉันแค่คิด ว่า
All I think about is dropping everything and leaving.
อยากจะทิ้งทุกอย่างออกไปจากที่นี่แล้ว แต่ก็นั่นแหละ
Yet,
ฉันยังอยู่
here I am still.
เมืองนี้มันเหมือนทรายดูดอะ
The more you try to get out.
ยิ่งเราอยากจะหนีไปเท่าไหร่ มันก็ยิ่ง ดูดเรากลับมา
Once you're up to your knees, you're never getting out.
เท่านั้น แต่เราก็ออกไปไม่ได้เหมือน
Like Evelyn.
เหมือนกับเอเวอลินอะ
Anyway,
เอาเถอะดูแลตัวเองด้วย นะ
look out for yourself, okay?
โอเคไหม
And call me sometime.
แล้วโทรหาฉันบ้างล่ะ บาย
Bye.
แพนัมเฮ้ยวี
It's Panam.
นี่แพนัมนะ จำได้ไหม
Remember me? The one with the car?
คนที่เธอพาไปเอารถคันนี้น่ะ
Listen, you wouldn't happen to have any gigs to spare, would you?
ฟังนะฉันไม่รู้ว่า นายมีงาน เหลืออยู่ไหมที่พอ ให้ฉันทำได้
I'm not picky or anything. I'll take whatever pays well.
ฉันไม่ได้เรื่องมากนะหรืออะไรนะ
If you've got something or know someone who does,
ถ้านายยังมีงานอะไรนายรู้ว่ามีคนพร้อม ให้ช่วยเสมอ
give me a call, okay?
โทรหาฉันได้ นะ
I really appreciate it.
ขอบใจมาก
So, yeah,
แค่นี้แหละ
um,
ไว้เจอกันที่
that's it.
Afterlife
Catch you sometime in the afterlife, maybe.
ซอล
Hello, V.
สวัสดี
Saul speaking.
วีนี่ซอลนะ
From the Aldecaldos.
จากฮันเดคาโต
Um, I heard some big noise coming out of Night City,
ฉันได้ยิน ข่าวเรื่องของนายในไนท์ซิตี้แล้ว
with, uh, you involved. No idea what that was all about.
ไม่รู้ ว่าตอนนี้นายเป็นยังไงนะแต่ถ้านายกำลังมี ปัญหา
If you're ever in trouble,
อยากให้คนช่วยหรือว่าอยาก
and or a place to disappear,
หาที่หลบซ่อนตัว
we're here.
ทางเราพร้อมช่วยนะ
You saved an Aldecaldo's life.
นายช่วยชีวิต พวกเราไว้พวกเราไม่มีทาง ลืมอยู่แล้ว
We will never forget that.
นายเป็น บุญคุณ
It's a debt we're happy to owe.
ฉันเต็มใจที่จะช่วย
Stay in touch, V.
ไว้คุยกันนะวี เฮ้วี
Hey, V! It's me, Mitch, remember?
นี่ฉันเองมิสไงจำได้ไหม
You saved my ass from Kang Tao.
นายช่วยชีวิต ฉันจากพวกคังเถาไง
Well,
มันไม่สำคัญหรอ
it doesn't matter if you don't remember, 'cause,
ก ว่าจะจำได้หรือ ไม่ได้เพราะว่าฉันยังจำได้อยู่แล้วยังไงก็เถอะ
'cause I do. Anyway,
นายก็ต้องการ
if you ever need help with anything,
ให้ช่วยเรื่องอะไรฉัน พร้อมช่วยเสมอ
I got your back, all right?
โอเคไหม
You just give me a call and I'm in Night City before you know it.
และโทรหาฉัน ล่ะ ฉันจะไป โผล่ในไนท์ซิตี้ทันทีเลย ไม่ว่านายจะอยากได้อะไร
Doesn't matter if you want someone to
ใครสักคนหรือแค่ ส่งมื้อเที่ยงไปก็ได้
disappear or if you need lunch brought to your office.
ฉันพร้อมช่วย เสมอ
Literally anything,
ทุกๆเลยทุกๆเรื่องเลยโอเคเปล่า
all right? All right, take care now.
ดูแลตัวเองด้วยล่ะบาย ลก
Gotta hand it to you, V.
ฉันต้องยอมรับเลยนายเลยนะวีฉันประทับ ใจ
When you told me you were gonna go after Hellman,
ตอนที่นายบอกว่าจะไปตามหาเฮ ลแมนฉันคิด
I was sure you'd come back as a garbage bag full of smithereens.
ว่านายจะต้องกลับมาเป็นเศษปุ๋ยในถุงขยะไปแล้วซะอีก
But you didn't.
แต่นายก็ทำได้
I'm not usually wrong about people and what they're capable of.
ฉันมอง คนไม่ค่อยจะพลาดเท่าไหร่ นะแต่
I'm curious to see what else you've got in you.
ฉันก็อยากรู้ จริงๆว่านายจะทำอะไรได้อีก
If you're looking for your next job,
นายกำลังมองหางาน อยู่
you know where to find me.
คงรู้นะว่าเจอฉันที่ไหนได้ ฮานาโกะ
Hello, V.
สวัสดีวี
From what I understand,
เท่าที่ฉันรู้คุณน่าจะมีชีวิต อยู่
you have less than six months to live.
ได้อีก ไม่ถึงหกเดือน
I do not know how you plan to spend this time.
ฉันไม่รู้หรอ กว่าคุณวางแผนอะไรใน ครั้งนี้
Perhaps you have chosen to put your feet up,
บางที คุณอาจจะเลือกที่จะพักหรือเพื่อหาความหมายของชีวิต
rest,
ของคุณดูบ้างนะ
ponder life's meaning. Or perhaps you continue to do what you are good at.
หรือไม่ก็ทำสิ่งที่ คุณถนัดที่สุดอะ
If that is the case,
เพราะถ้าแบบนั้นแล้วพ่อกับ
my father and I will gladly retain your services.
ฉันจะยินดีที่จะ บริการคุณเลยคุณจะได้ค่าตอบแทน เต็มที่นะ
You would be compensated generously.
Six months will pass faster than you imagine.
หกเดือนจะผ่านไปไวกว่าที่คุณ คิดจินตนาการได้เลย มันคงแย่แน่ถ้าคุณ
It will be a shame to let this time go to waste.
ปล่อยให้ตัดสินใจ ครั้งนี้สูญเปล่า อืม มิต ตี้เฮวี
Hey, V.
การ เชื่อมต่อไปยัง
Orbital connections cost an arm and a leg, so
สถานีอวกาศ มันดูแพงหูฉี่เลยนะ
I'll just get right to it. I was just thinking about you, so I laid out a quick tarot and...
ฉันเพิ่ง คิดถึงนาย เลยเปิดไพ่ยิบ ยิบซีดู
Oh dear.
โอ้ที่รัก
The Fool,
คนโง่ ดวงจันทร์นักบวชหญิงขั้นสูงไพ่พวกนี้น่ะเออมันไม่ดีเลยนะ
the Moon, the High Priestess. Those, uh... Those are bad cards. Keep a close eye on your new friends, V.
คอยระวังบรรดาเพื่อนๆใหม่ของนายด้วยล่ะวี ฉันเป็นห่วง
I mean it.
เอาละครับผมทุกคน
Everything.
จบประหะเนื้อเรื่องหลักของ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด
We had to pay the price.
ว้าว เป็นอะไรที่ค่อนข้างมันมากครับ รวมๆที่ผมเล่นไปแล้วน่าอยู่ประมาณที่เฉลี่ย สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ใครเล่นโหมดที่ปานกลางหรือง่ายกว่านี้ครับ ก็จะจบต่ำกว่านี้ครับผม ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงได้นะฮะ สำหรับใครที่อยากเสพเนื้อเรื่องจริงๆนะครับ
Saw in you what life was missing.
ลองดู ฮะ จัดเลยครับผม
Lit a flame that consumed my hate.
ซื้อมาเล่นครับ รับรองว่าคุ้มสุดๆแน่นอน
I'm not one for reminiscing, but
แต่ตอนนี้นะครับผม อาจจะมีบั๊กเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับ
you traded all for a sweet embrace.
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของเนื้อเรื่องครับ มันเป็นเพียงแค่ปัญหาของตัวเกม ต้องรอ ทางดี
We lost everything.
ซี Project อัปเกรดต่อไปหรืออัปเดตต่อไปนะครับผม หวังว่ามันจะดีขึ้นนะครับ โอเค เนื้อเรื่อง
To pay the price.
ลองผมยังไม่ได้แตะเลยนะครับ แล้วก็ภารกิจเสริมผมก็ยังไม่ได้เล่นนะฮะ เดี๋ยวไว้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
There's a canvas with two faces,
รับรองว่าสนุกแน่นอนครับในเมืองของไนท์
fallen angels of love and loss.
ซิตี้เมืองที่ไม่มีวันหลับไหลนะครับผม
It was a passion for the ages, but in the end, guess we paid the cost.
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
A thing of beauty, I know, will never fade away. What you did to me, I know. Said what you had to say, but I think of beauty will never fade away. Will never fade away.
I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. A metal soul of rage and fear. That one thing that changed it all. That one thing that caused the fall. A thing of beauty I know will never fade away. What you did to me, I know. So what you had to say about a thing of beauty, I know will never fade away. And I do my duty, I know. Somehow I find a way, but a thing of beauty will never fade away. And I do my duty will never fade away. Will never fade away. Will never fade away. Will never fade away.